อาจจะเพียงครา เข้าใจเธอแค่บางหน้า แต่เก็บไว้
พี่จ๋า น้ำจะแตก
แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากไว้ด้วยกับเว็บไซต์ Richman Shop เว็บเติมเกมคุณภาพ เพียงแค่คุณเข้าหน้าเว็บไซต์เลือกเกมที่ต้องการจะเติม คุณสามารถเติมเงินได้เอง โดยที่ไม่ต้องโดนขัดจังหวะการเล่น หรือหากใครต้องการช่องทางเพิ่มเติม สามารถทักได้ที่ Facebook Richman Shop หรือ Line @richmanshop ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SayRays นะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามช่องอย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดไลฟ์สดทุกวันนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knights Rebirth นะครับ จะพาทุกคนมาดูทีมยิงไฮด้า 15 แบบ auto นะครับ key หลักสำคัญมันคืออะไร แล้วปาดข่าวต้องยิงเท่าไหร่ วันนี้ได้คำตอบแน่นอนในคลิปนี้ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ อ่ะ เรามาที่ทีมในการยิงก่อนนะครับ คือ balance ของทีมเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับ บางคนอาจจะยังใช้อีวานบ้าง หรือว่าแบบใช้ตัวอะไรแปลกๆบ้างนะครับ ซึ่งตำแหน่งเนี้ย position เนี้ยผมมองว่าการใส่ลีน่าเข้ามาดีที่สุดแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าลีน่าของผมมัน C6 ใช่ปะใช่ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เติมอัดเพิ่มนะ แต่แค่ว่าน้องลีน่ามันมาผมเยอะมากนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ผมจะพูดในกรณีที่ลีน่าคุณไม่ C6 คุณก็สามารถไปได้เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญเลยคือปาร์ตคาวผมก็ไม่ได้ C6 เห็นปะดังนั้นมันไปได้นะครับ ในกรณีที่ 1 ก็คือถ้าคุณอยากยิงไฮด้า15 แบบง่ายๆนะครับปาร์ตคาว C6 นะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้นะครับปาร์ตคาว C6 เนี่ยเขาอาจจะยิงกันแค่ 2 ฉีด หรือไม่ก็ 3 ฉีด เต็มที่คือ 3 ฉีดนะครับ for sure แต่ว่าถ้า damage ของแน่นๆก็อาจจะ 2 ฉีด เพราะมันเป็น C6 แล้วมันสามารถทำได้แหละ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็น C ต่ำคุณไม่สามารถทำได้เนี่ย อย่างผมมาลากไป 4 ฉีดนะครับ 4 ฉีดเนี่ยทำยังไง4 ฉีดเนี่ยในกรณีที่ คุณไม่มีลีน่า C6 อ่ะ คุณก็ต้องไปทำให้ damage ปาร์ตคาวมันเสถียร แล้วก็คุณอาจจะมีบิสกิต C2 ถ้าคุณมีบิสกิต C2 เนี่ยมันก็จะช่วยลดในเรื่องของ target หมู่ทำให้คุณเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะครับ แต่ลีน่า C6 เนี่ยดียังไงลีน่า C6 เนี่ยดีเรื่องของการลง buff นะครับ ลง buff ตัวนี้นะทำให้เกราะมันลดเพิ่มขึ้นแล้วก็ damage มันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีลีน่า C6 ไม่ต้องน้อยใจนะครับ ไปทำวิกตอเรียก็ได้เหมือนกัน แต่คุณต้องทำให้ของมันแน่นทำให้มันยืนได้ถึง 4 ฉีดให้ได้นะครับ 4 ฉีดของผมเนี่ย ผมจะให้ damage อยู่ประมาณสัก 69,000นะครับ 69,000 แบบนิ่งๆ คือต้องจุดอ่อนถึง แล้วก็คีถึง คุณจะสามารถทำได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยปัดเข้าผมมายิงอยู่มัน 71,000 72,000 ก็คือ ประมาณ 90% ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือไม่ตายนะครับแล้ว4ฉีดเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับคือไฮด้าเนี่ยเวลาที่เรายิ่ง อยู่นานนะครับเรายิ่งโดน damage เยอะเนาะดังนั้น key หลักสำคัญเลยคือฮิวต้องแรงนะครับของต้องแน่นนะของแน่นที่1คือ วิกตอเรียนะครับอันนี้ผมดึงของไปอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับถ้าเอากลับมาฟาร์มก็คือวิกตอเรียจะอยู่ที่บล็อกนะครับ96นะครับแล้วก็ใส่แหวนเข้าไป 3% เป็น 99 ก็ว่าง่ายว่าบล็อก 99% ถ้าให้ดีคือทำบล็อก100นะครับแล้วก็ C เนี่ยทำให้มันเต็มนะครับทำให้มันเต็มแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ขาดผมก็เลยไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ skill นะครับถ้าสมมติว่าไม่มีลีน่า C6 skill กระตุ้นจิตวิญญาณจะเป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ย สามารถเร่ง damage ได้แรงต้องอัพนะครับอันนี้ต้องอัพผมบอกเลยเพราะว่า มันได้เรื่องของระยะเวลา turn ที่นานขึ้นนะครับต่อมาในส่วนของบิสกิตนะครับบิสกิตเนี่ย ผมก็จะแนะนำว่าให้ใส่บล็อก100เหมือนกันคือของชิ้นหลังเนี่ยผมมาหาไม่ได้ผมไม่ค่อยได้ฟาร์มวัวเนาะผมก็เลยใส่เป็นลดความเสียหายที่ได้รับซึ่ง มันทำให้ไอ้รอบที่ผมบอกว่าหลุดอ่ะก็คือหลุดจากการที่บิสกิตตายก่อนที่จะเร่ง turn รอบสุดท้ายนะครับดังนั้นใครที่จะทำบิสกิตอ่ะก็ใส่บล็อกให้มัน100นะครับใส่บล็อกให้มัน100คือบล็อก100ทำยังไงได้บ้าง คุณหาเป็นพลังป้องกันเสร็จแล้วออฟลองตรงนี้ต้องติดอัตราบล็อกนะครับออฟลองตรงนี้ต้องติดอัตราบล็อกซึ่งของผมอ่ะมันไม่มีเลยเนี่ยมันออกไปในแนวทาง def ซะมากกว่าบิสกิตก็เลย def ค่อนข้างสูงแต่บล็อกค่อนข้างต่ำนะครับอันนี้ก็ลองดู นะครับส่วนใครที่มีบิกิ C2 นะครับบิกิ C2 ก็จะง่ายขึ้นหน่อยเพราะว่าตัว skill ของเขาจะอัปเกรดทำให้เราโดน target หมู่น้อยลงนะครับเดี๋ยวให้ดูC2 เนี่ยมันจะมีเรื่องตัวนี้ครับ เพิ่มเป็น C2 ลดทอนการโจมตี 5 เป้าลง 20% ตลอดเวลาคือเวลาที่ไฮด้ามันลง skill เราอ่ะมันก็จะเบาลง 20% ทำให้คุณยืนสบายขึ้นอันเนี้ยก็ต้องไป manage ดูว่าตี้คุณอ่ะมันเป็นแบบไหนนะครับคุณมีตัวอะไรที่มัน C สูงคุณมีตัวอะไรที่มัน C ต่ำนะครับต่อมาลีน่านะครับลีน่าเนี่ยของผมมันเลื่อนอยู่ที่ 14,695 ถ้าสมมติว่าใครจะทำจริงๆผมเชียร์ว่าแบบอย่างน้อยๆคุณต้องดันลีน่าให้เลือดประมาณสัก 13,000 อ่ะเป็นไม่ได้นะ 13,000 กับ key หลักๆอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ skill ตีธรรมดาโจมตีพื้นฐานนะครับมันบอกว่าเมื่อคุณอัปเกรดนะครับ พันธมิตรที่มี HP ปัจจุบันต่ำที่สุดไม่รวมตนเองนะครับเพิ่มฟื้นฟู HP เท่ากับ 7% ของ HP สูงสุดของผู้ไล่นั่นหมายความว่าเลือดประมาณผมตีว่าเลือด 11,000 อ่ะ 7% ก็ประมาณ 700เลือดตอนนี้เลือด 14,000 ก็ประมาณฮิวประมาณ 1,100 1,200 1,300 1,400 ประมาณนั้นนะครับดังนั้นตัวเนี้ยควรที่จะมีนะครับมันจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถยืนได้นานขึ้นเวลาที่ปาร์คคาวโดน skill ใกล้ตายลีน่าจะฮิวขึ้นมา ส่วนออฟของนะครับของลีน่าเนี่ยก็ไม่ได้บล็อก100นะเป็นบล็อก42นะครับถามว่าทำไมทำบล็อกแค่42เองอะเพราะว่าผมมาใส่ออฟรองที่มันเป็นเลือดนะครับเห็นปะออฟรองที่มันเป็นเลือดนะทุกชิ้นจะต้องตกเลือดนะครับ HP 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 เปอร์เซ็นต์นะครับ HP HP เปอร์เซ็นต์คือถ้าคุณทำของวัวมาดีๆอ่ะมันจะสามารถทำได้สวยกว่าผมแน่นอนผมกล้าพูดเลยเพราะของผมมันก็ไม่ได้ว้าวเลย อันเนี้ยไม่ได้ว้าวเลยนะครับ คือปกติสุขมาก คุณอาจจะหา HP HP เปอร์เซ็นต์ได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำเลือดลีน่าของคุณอาจจะไป 15,000 16,000 ได้ โดยที่ไม่ต้อง C6 ก็ได้นะครับ C6 มันเป็นแค่ตัวบวก damage ของตัวนี้เท่านั้นนะครับ ลดเกราะเป็น41%นะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมใช้ skill นี้นะครับ ต่อมานะครับ คุณลูซี่นะครับ คุณลูซี่เนี่ยผมจะบอกว่า ผมอะใส่เป็น Defense นะครับ ผมใส่เป็น Defense ก็คือใส่เป็นออฟพลังป้องกันทุกชิ้นนะครับ พลังป้องกันทุกชิ้น เห็นไหม def มันจะอยู่ที่ 2,640 ถามว่าทำไมถึงใส่อันนี้ เพราะว่าบางทีผมไม่ได้เอามาลงไฮด้าตลอดนะ ผมก็หยิบลูซี่ไปลงหอบ้างลงอะไรบ้างนะครับ ผมก็เอามาใช้ในการฟื้นฟูนะครับ เพราะว่าฟื้นฟู HP 120% ของพลังป้องกันผู้ร่าย คือมันใช้ def นะครับ แต่ว่าถ้าถามผมอะเอาให้ดีอะลูซี่อะควรที่จะยืนได้นาน ก็ใส่บล็อกเหมือนกันก็ได้ แต่ว่าถ้าใครจะใส่ def เหมือนผมก็ได้ มันก็ยืนได้ ปัญหาเดียวก็คือเวลาที่โดนลบเกราะอะมันจะเจ็บหน่อย เพราะว่าลบเกราะปุ๊บ def มันลดเป็นฮวบๆเลย แล้วมันโดน skill แรงนะครับ แต่ว่าถามว่าตายไหม ก็ไม่ตาย เพราะว่า เมื่อเราอัพ skill ตัวนี้ครับ เราอัพ skill เสร็จปุ๊บอะเมื่อเราใช้อะมันจะเพิ่มพลังต่อเนื่อง3 turn ใช่ปะแล้วก็มันจะมี heal เด้งขึ้นมาด้วยนะ เดี๋ยวนะ นี่ เมื่อ skill ตนเองทำงานนะครับ1ครั้งฟื้นฟู HP เท่ากับ 92% ของผู้ร่าย ก็ว่าง่ายๆว่าถ้าผมโดนไม่ตายแล้วผมกดล้างต่อของไฮด้าเลือดมันก็จะเด้งกลับมาเกือบเต็มนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสมาก แต่ว่าแหวนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับ ไฮไลท์ของเราเลยนะครับก็คือปาดข่าวเนาะปาดข่าวของผมอะ damage อยู่ที่ 3,053 มันดูน้อยใช่ไหม ต่อมานะครับ def อยู่ที่ 1,006 นะครับ เลือดอยู่ที่ 6,761 นะครับ speed อยู่ที่ 29 อัตรา critical อยู่ที่ 41 ปาดข่าวต้องทำ crit rate จำนะครับ 50 นะครับ เพราะว่าตัว skill เนี่ยจะบวก cri ขึ้นมาอีก 50 นะครับ ดังนั้นมี crit rate 40 41 crit rate 50 ก็จะได้เป็น 100% พอดี อันเนี้ย 41 นะครับ แล้วก็มาบวกกับแหวนตัวนี้เป็น 10% กลายเป็น 51 ยิง skill ก็จะกลายเป็น 100% พอดีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ จุดอ่อน จุดอ่อนอยู่ที่ 43 จุดอ่อนเนี่ย ถ้าคุณอัพ skill ของบิสกิตแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่ 54% นั่นหมายความว่า 43 บวก 5 43 บวก 54 นะครับ จะได้ 97 97 บวก option จากแหวนนะครับ ผมใส่แหวนตัวนี้นะครับ เป็น option ปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นจริงๆ ผมจะแก้เป็นจุดอ่อนแต่มันยังไม่ drop นะครับ ก็คือว่าง่ายว่าถ้าใส่จุดอ่อนเข้าไปอีก 4ไหมผมจำไม่ได้ 4 หรือ 3 4 ก็จะเป็น 101 ดังนั้น status ของผมตอนนี้ หมายความว่าผม cri 100แล้ว แล้วก็จุดอ่อน100แล้ว การฟาร์มของผมก็จะนิ่งในเรื่องของ damage แต่ว่าถ้าจะมีปัญหาอย่างเดียวก็คือเรื่องของการยืนนะครับเรามาดูของกันหน่อยนะครับ ผมใส่เป็น op อัตรา critical นะครับที่ติดพลังโจมตีกับความเสียหาย critical เยอะๆนะครับ cri dam ผมอยู่ 240 เนาะจำนะ cri dam ผมจะค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ผมบอกเลย อันนี้ผมใส่จุดอ่อนนะครับ จุดอ่อน 1 ชิ้น critical 1 ชิ้น แล้วที่เหลือไปจัดสรรปันส่วนในเรื่องของ option รองเอาเพื่อให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ต่อมานะครับชิ้นหลังเนี่ยผมใส่เป็นลดความเสียหายที่ได้รับ งง ผมไม่ได้ใส่เปอร์เซ็นต์ครับ ผมใส่ลดความเสียหายที่ได้รับ เดี๋ยวจะงงว่าทำไมถึงใส่อันนี้นะครับ ไปกันต่อก่อน เป็น option ติดบล็อก 12%แล้วก็ critical 12%แล้วก็อัตราจุดอ่อน 5%นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับอีกแล้วนะครับ อันนี้ได้จุดอ่อน 10 นะครับ cri dam 18%แล้วก็พลังโจมตี 50 อ่ะ เดี๋ยวเรามากระจ่างกันตรงนี้นิดนึงนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าผมใส่เป็นfull damage จริงๆอะนะ ถ้าผมใส่ full damage ก็คือจะมีของของปาร์ตคาวอยู่ที่ผมโยกไปใส่คนอื่นนะครับ ผมหาให้แป๊บนึงนะผมใส่ชิ้นนี้กับผมใส่ชิ้นนี้นะครับ ผมจะเสียจุดอ่อนกับ cri dam cri rate ไป แต่ว่า damage ผมจะเพิ่มมา 1,000 นะครับ damage ของ 2 ชิ้นเนี้ยแค่บวกพลังโจมตีเนี่ย damage เพิ่มมาเกือบพันนะครับนั่นหมายความว่าปาร์ตคาวผมจะ damage ประมาณเกือบเกือบ4,000 3,900 3,800 โดยประมาณนะครับ แต่เหตุผลที่ผมเลือกใส่เป็นลดความเสียหายที่ได้รับ เพราะว่ามันตาย ต่อให้ฉีดแรงแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่ได้ฉีดอ่ะ ก็คือเจ๊ง เข้าใจปะ เราอ่ะไม่ได้ซีสูง แล้วก็ทีมเราอ่ะมันไม่ได้ซีสูง อย่างเช่นว่า ถ้าสมมุติว่าผมมีบิทกีซี2ผมอาจจะใส่ damage ไปเลยก็ได้ เพราะว่าผมได้รับบล็อกมาแล้ว 20%จากตัว skill บิทกิตแต่ณตอนนี้ผมต้องใส่อันนี้ แล้วผมคิดว่าหลาย ๆ คนก็ต้องใส่แบบนี้เหมือนกัน ในกรณีที่คุณฉีดแล้วคุณตายระหว่างทาง สมมุติว่าอ่ะคุณคำนวณมาแล้วว่า โอเค ฉันใส่แบบเนี้ย3ฉีดจบ แต่ฉันต้องมานั่งลุ้นว่าปัดข่าวมันจะตาย คุณก็แค่เปลี่ยนของชิ้นหลัง 2 ชิ้น แล้วทำให้มันกลายเป็น 4 ฉีด แล้วปัดข่าวไม่ตาย อันนั้นมันจะนิ่งกว่า มันจะ smooth กว่านะครับ ดังนั้นก็อยู่ที่คนเลือกแล้วกัน อ่ะเรามาดูเรื่องของการยิงนิดนึงแล้วกันว่า การจัดลำดับ skill อ่ะ เราควรจะจัดยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะใส่เป็นตัวล้างตัวนี้อยู่แล้วเนาะ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้ก็คือพิธีทรงเจ้า ตัวไฮด้านะครับ จะมีอัมพาต มีพิษ แล้วก็มีลบเกราะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เราหลาย ๆ คนตายก็คือการลบเกราะนะครับ เราจะต้องใส่ลบเกราะไว้อันแรกเสมอนะครับ turn แรกมาถึงอ่ะบิสกิตอ่ะจะได้ลง skill ทุกคนรู้อยู่แล้ว ต่อมานะครับเราก็จะล้างนะครับ แล้วถ้าเราอัพ passive นะครับลูซี่จะ heal ตัวเองนะครับ ล้างเสร็จเราจะมาเข้า buff ของลีน่าแต่ว่าถ้าใครนะครับที่ไม่ได้นะครับมีลีน่า C6 ผมแนะนำว่าใช้วิกตอเรียดีกว่า ใช้วิกตอเรียดีกว่านะครับใช้วิกตอเรียเสร็จแล้ว แต่ผมจะสมมุติว่าวิกตอเรียคือลีน่าแล้วกันนะเพราะผมใช้ลีน่าเสร็จแล้วนะครับมาเล็งตรงนี้ครับ ยิงนะครับมันมี2แบบคือยิงแล้วฮิว ถ้าคุณต้องยิงแล้วฮิวนั่นหมายความว่าทีมคุณน่ะมันเป็นเรื่องของ damage ละคุณจะทำ3ฉีดถ้าคุณจะทำอย่างนี้นะคือคุณจะทำ3ฉีดเพราะคุณจะไม่ได้ยืดยาว ทีมคุณจะยืนได้แค่3ฉีดแต่ว่าถ้าคุณจะทำ4ฉีดแบบผมก็คือเข้านี่เลยครับ1 2 3ยิง4รี5ยิง6แล้วค่อยมาฮิว อันนี้คือจบคอร์ส พอดีเป๊ะ นะครับเสร็จแล้วมันจะเริ่มใหม่ยังไงครับเข้าฮิว6ปุ๊บ มันจะเริ่มกระบวนการคิว ลบเกาะเสร็จจะกลับมาบิสกิต เสร็จจะกลับมาอันนี้ อันนี้เสร็จจะเข้าอันนี้เข้าอันนี้เสร็จจะยิง ยิงเสร็จแล้วเราจะ ล้าง มันจะล้างเลยล้างเสร็จปุ๊บเราจะเข้านี่แล้วก็จะยิงเป็นอันจบ นะครับเราจะไม่ถึงฮิวรอบ2แต่ถ้าสมมุติว่าโทษทีผมเตะขาตก <laughs> เจ็บ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่ทำ3ฉีดอ่ะบางคนน่ะไปลำ3ฉีดครับผมจะให้ดูลำแบบ3ฉีด2ฉีดสมมติว่ามีคนทำ2ฉีดได้คุณลำ2ฉีดก็คือเข้านี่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 ปุ๊บ แต่ส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่ามันจะโดนกิน turn นะ ดังนั้นการลำแบบนี้ผมมองว่ามันเสี่ยงเกินไปนะครับมันเสี่ยงเกินไปก็คือ1 2 3 4 5 6ถ้าคุณจะเซตตามผมแบบนี้คือปาร์ตคาวหรือว่าทีมของคุณน่ะต้องยืนให้ได้ คือบางคนนะครับมันจะตายตอนนี้ มันจะตายตอนที่ปัดคาวยิง แล้วปัดคาวรีปัดคาวไม่ตายหรอกเพราะว่าปัดคาวรีถ้าคุณ up skill มามันจะมีบล็อกมันจะเป็นความเสียหายทั้งหมดไม่มีผล2ครั้งก็คือจังหวะที่คุณรีคุณจะไม่โดน damage รอบที่1จังหวะที่คุณยิงคุณจะไม่โดน damage รอบที่2แล้ว ก็จะมาที่ลีน่าฮิวคุณก็จะฟื้นกลับมา เข้าใจไหมแต่ว่าคนที่ตายส่วนใหญ่คือคนที่ลูซี่ลีน่าบิสกิตวิกตอเรียบางนั่นคือคุณจะตาย ถ้าคุณใส่เซตปาร์ตคาวแบบผมอะ คุณจะต้องไม่ตาย ใส่ลดความเสียหายที่ได้รับคุณจะต้องไม่ตายนะครับทีนี้มาพูดถึง damage กัน ปาร์ตคาวอะถ้าคุณจะยิงให้มันจบ2ฉีดอะมันต้องยิงอยู่ประมาณ เดี๋ยว4 7 3 7 4 8ประมาณ 110,000 ถึง 120,000ถ้าผมจำไม่ผิดนะ2ฉีดอะมันจะอยู่มัน 120,000 130,000เนี่ยแหละน่าจะประมาณ 120,000 130,000 2ฉีดหรือ 140,000วะน่าจะ 130,000 140,000เนี่ยผมไม่แน่ใจนะอันนี้ขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้า3ฉีด3ฉีดจะอยู่ประมาณ 100,000นะครับ 100,000โดยประมาณ 90,000 100,000คุณจะยิง3ฉีดได้แล้วก็ถ้า4ฉีดผมให้นิ่งๆเลยนะปาร์ตคาวยิงประมาณ 70,000 70,000เนี่ยคือนิ่งเลยว่า4ฉีดจบแต่ว่าถ้าประมาณ 69,000 68,000 อันนี้จะมีความเสี่ยง เพราะว่าเสี่ยงยังไง เสี่ยงจากการที่ปาร์คคาวตีธรรมดาใส่ไฮด้า ดังนั้นก็ลองดูครับ ลองดูว่า ทีมของคุณนะตอนนั้นน่ะมันควรจะยิงกี่ฉีด ถ้าสมมุติว่าคุณมีปาร์คคาว C6 คุณก็ควรจะทำแค่3ฉีด ถ้าคุณมีบิสกิต C2 แล้วคุณยิง3ฉีด แล้วมันเสี่ยงที่จะตายอยู่ คุณเพิ่มความแรงให้ปาร์คคาว แล้วมันจาก4ฉีดเป็น3ฉีดไหม เพราะว่ามีบิสกิตมารองรับแล้วคุณยิงได้ คุณมีลีน่า C2 แล้ววิกตอเรียมัน C8 แล้วบิกิตก็ C0 ส่วนปาร์คคาว C2 อันเนี้ยผมเชียร์ว่ายังไงคุณก็ต้องทำ4ฉีด เพราะ damage มันทำไม่พอหรอก 4ฉีดคือคุณไปทำให้มันยิงยังไงก็ได้ให้ได้ 70,000 ยิง 70,000 แล้วหน้าแผงคุณต้องยืนให้ได้ ส่วนใครที่ผมไม่มีอะไรเลยปาร์คคาว C0 ลีน่า C0 บิกิต C0 อันเนี้ยผมก็ต้องบอกว่าเกมมันเปิดมาเดือนกว่าแล้วอ่ะ คือเราก็ต้องเริ่มหาตัวในการทำฟาร์มด้วย อย่าหาตัวแบบลงด่านลง PVP อย่างเดียว เราต้อง manage ทีมอ่ะ เราอยากให้มองว่า ทีมเป็นเหมือนบ้านเราอะเนาะแต่ผมก็เข้าใจแหละว่าต่อให้เลือก rate ยังไงถ้าคนมันไม่ใช่มันก็ไม่มา คือปาร์คคาวผมตอนแรกก็แค่ C2 นะครับ มันก็หลุดมาจนถึง C4 ผมก็ เกาหัวเหมือนกันลีน่าอย่างเงี้ยผมไม่ได้ตั้งใจจะทำนะครับ ผมก็อยากได้ตัวอื่นแต่มันก็หลุดมาจน C6 เหมือนกัน ดังนั้นแบบผมว่า ถ้าใครมาฟังมาถึงตรงนี้ก็ น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ น่าจะช่วยได้เยอะ ลองดูว่าทีมเรามันเหมาะสมกับ 2 ฉีดหรือ 3 ฉีดหรือ 4 ฉีดนะครับ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง SayRays ด้วยนะครับ แล้วก็มาทักทายกันได้ที่ไลฟ์สดนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้ สวัสดีครับ บาย
Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà, tung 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 sahur. Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà, tung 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 sahur.